อ่าเห็นหน้าจอที่ครูแชร์ไหมลูก
เห็นเธอ
ถ้าแบบนี้เห็นเห็นตัวโปรแกรมอยู่ใช่ไหมเห็นอยู่นะ โอเคนะครับก็สวัสดีเป็นทางการครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้เจอกันเนื่องจากติดภารกิจนะครับครูติดราชการ มาทบทวนกันนิดนึงนะครับจากคราวโน้นน่าจะสัปดาห์ก่อนนะครับได้ ได้พูดถึงการ เข้าใช้งานโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่มีชื่อว่า Sony Vegas Pro นะครับ เวอร์ชันที่ครูเปิดอยู่นี้เป็นเวอร์ชันสิบห้า นะครับสังเกตได้จาก มุมบนนี้นะครับเวอร์ชันสิบห้า ครับเดี๋ยวขอ ขอหาโปรแกรมศูนย์นี้ก่อน ดูจากส่วนนี้ ดูจากตรงนี้นะครับเวอร์ชันมันจะอยู่ตรงนี้นะครับจะทบทวนให้นิดนึง นะ ในส่วนของเจ้าตัวโปรแกรมตัดต่อวิดีโอตัวนี้นะครับ คุณสมบัติมันถ้าเราศึกษาดีเนี่ยมันจะใช้งานง่ายนะครับเหมาะสำหรับการสร้างคอนเทนต์ นะครับงานตัดต่อต่างๆนะครับเวลาเราไปถ่าย คลิปวิดีโอตัวเองหรือไปถ่ายคอนเทนต์ต่างๆจากข้างนอกมานะครับจะด้วยมือถือหรือกล้องอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ การทำยังไงให้ งานวิดีโอของเรา ที่ไปถ่ายทำมานั้นให้ออกไปสู่ สาธารณชนหรือให้คนอื่นได้เขาได้เห็นแล้ว ดูแล้วน่าน่าติดตามนะครับ น่าติดตามก็คือการนำนำเอาวิดีโอที่เราไปถ่ายเก็บมานั้นนะครับมาทำการตัดต่อซะ นะครับเหมือนหลายๆคลิปที่อยู่ใน โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ทางช่องของ Facebook บ้างช่องของ YouTube บ้างนะครับเราจะเราจะเห็น เห็นตัวอย่างเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไปถ่ายแล้วเขาจะเขาก็มามาเผยแพร่ให้เราดูเลยเขาต้องนำมาตัดต่อนะครับ เพจต่างๆเขาก็ทำการตัดต่อหมดนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ใช้ โปรแกรม Sony Vegas นี่แหละนะครับ Sony Vegas นอกจากนั้นก็อาจจะมี Premiere Pro บ้างหรือ Filmora บ้างนะครับตามความถนัดนะครับตามความถนัดเอาเป็นว่าของเราวันนี้นะครับ Sony Vegas เป็นโปรแกรมระดับ ที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับเรียนรู้ได้แบบ ง่ายๆนะครับใครที่อยู่ระดับ ไม่เคยรู้จักการตัดต่อวิดีโอเลยพอมาศึกษาเจ้าตัวโปรแกรมนี้มันจะทำให้เรา พัฒนาต่อได้ง่ายนะครับโอเค เว้นไปสัปดาห์หนึ่งนะครับอาจจะทำให้ลืมไปแล้วก็ได้นะครับแล้วเรามาทบทวนกัน ส่วนด้านบนนะครับส่วนด้านบนตรงนี้ นะครับ แถบข้างบนนี้เขาเรียกว่าแถบ Status Bar นะครับ Status Bar นะครับ ก็บอกบอกบอกชื่อบอก เจ้าโปรแกรมที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับ แถบนี้จะมีทุกโปรแกรมนะครับที่ใช้งานในระบบ Windows นะครับถัดลงมาจะเป็นแถบเมนูนะครับ แถบ menu bar นะครับ แถบ menu bar ที่ใช้งานบ่อยจะเป็นแถบเมนูไฟล์นะครับ ไฟล์ จะมีคำสั่ง new open แล้วก็ close new ก็คือ การ สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานั่นเอง พร้อมที่จะตัดต่องานวิดีโอของเรานะครับ Open ก็คือ การ ไปเปิดดึงเอาโปรเจกต์งานที่เราสร้าง ยังไม่เสร็จนำมา ทำต่อหรือนำมาแก้ไขนะครับ โดยจะมีคำสั่งลัดอยู่ข้างหลัง เช่น new อย่างนี้คำสั่งลัดก็คือ Control N นะครับ ซึ่งจะกดที่แป้นพิมพ์นะครับ Open ก็คือ Control O นะครับ ถ้าปิดหน้าต่างใดๆออกก็คือกด Control เอฟ สี่ บางครั้งครูก็จะใช้คู่กับ Alternate เอฟ สี่ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะ ในการบันทึกนะครับ บันทึกโปรเจกต์นะครับ ไม่ใช่การแปลงไฟล์เป็นวิดีโอครับ บันทึกโปรเจกต์ก็คือการเซฟ Control S นี่แหละนะครับ ถ้าเป็นการบันทึกครั้งแรกนะครับ เรากดเซฟเฉยๆก็ได้นะครับเซฟเฉยๆก็ได้ มันก็จะขึ้น Dialog Box หรือกรอบให้เราใส่ชื่อโปรเจกต์งานของเราและปลายทางที่เราต้องการจะเอาไฟล์งานของเราไปเก็บไว้นะครับ โอเค ถัดลงมาอันนี้สำคัญนะครับ แต่ยังเป็นสีเทาๆอยู่นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำนี้จะเป็นสีเทาๆอยู่ ก็คือ render as ในส่วนนี้แหละครับ หลังจากที่เรา ตัดต่อวิดีโอของเราเสร็จ โปรเจกต์งานของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะต้องแปลงไฟล์วิดีโอให้เป็น แปลงโปรเจกต์งานของเราให้เป็นวิดีโอพร้อมที่จะเผยแพร่นะครับ โดยที่ครูจะกำหนด ให้พวกเราแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เอ็ม พี โฟร์ ซึ่งเป็นไฟล์วิดีโอที่ นิยม นะครับ ถือว่านิยมเป็นอันดับหนึ่งในการแปลงให้สามารถนำไป เปิดดูที่ไหนก็ได้ หรือเผยแพร่ออกทาง YouTube Social Network อื่นๆนะครับ เอ็ม พี โฟร์ ก็คือเป็น เป็น format ไฟล์ที่ ทุกคนนิยมในการนำไปแปลงไฟล์นะครับ โอเคอ่ะส่วนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนของไฟล์นะครับไว้แค่นี้ก่อน ถัดลงมา แถบนี้นะครับ แถบ icon bar เป็นสัญอ่าเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์คำสั่งนะครับ ที่จะอยู่ในเมนูไฟล์นี้นะครับ อย่างเช่น New ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ไอคอนสัญลักษณ์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นทางลัดนั่นเองนะครับ เป็นทางลัดนั่นเอง ถัดลงมาก็ Open เห็นไหม ถัดมาอีกก็ Save ถัดมาอีกก็ Render นะครับ ส่วนฟันเฟืองตรงนี้เป็นการเข้าไปเพื่อตั้งค่านะครับ เดี๋ยวครูจะลองกดเข้าไปก่อน เพื่อตั้งค่า ตั้งค่าคุณสมบัติอื่นๆสำหรับวิดีโอนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ระบบ Windows มันจะ ทำให้โปรแกรมนี้ตั้งค่าให้เราอัตโนมัติตามคุณสมบัติของเครื่องเราด้วยนะครับ เครื่องคอมนะครับ ของครูถูกตั้งค่า template เบื้องต้นไว้ที่ วิดีโอที่ขนาด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นะครับ ไม่เกิน หกสิบ นะครับ หกสิบ frame rate ก็คือให้อยู่ที่ของครูตั้งไว้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดศูนย์ frame rate นั่นเองนะครับ ความ อัตราการบันทึกภาพนะครับ ก็คือ frame rate นะ นี่จะมีความ กว้างความสูงอยู่กำกับให้เรานะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ค่า frame rate ตรงนี้นี่นะครับ หรือตรงนี้นะครับ คนที่เขาตัดต่อหรือถ่ายวิดีโอเขาจะเรียกเป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็คือถ้าอย่างนี้ก็เรียกเป็น สามสิบ frame rate ไปเลย นะอ่าโอเคนะครับ ครูจะกดโอเคออกไปก่อนนะอ่าอันนี้ ถัดลงมาครับ เร็วนิดนึงนะครับ ถัดลงมาก็คือในแถบนี้นะครับ แถบนี้จะเป็นแถบที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับ แถบ Project Media Explorer สองแถบนี้นะครับสองแถบนี้ เราจะเอาไว้เรียนตอน อ่าเราเข้าเครื่องจริงๆนะครับ นะแต่ตั้งแต่ Transition Video Effect จนถึง Media Generator นี่เราจะ เรียนไปพร้อมๆกับครูนะครับให้ให้ให้ดูตามนะครับ ให้ดูตามนะ อ่าถัดลงมาอีกครับอ่าลืมบอกไปด้านขวา ด้านขวาที่เป็นจอสีดำๆตรงนี้ จอสีดำๆตรงนี้ก็คือจอสำหรับแสดงตัวอย่างวิดีโอนะครับ หรือ preview วิดีโอให้เราเห็นนั่นแหละนะครับ preview วิดีโอที่เรากำลังตัดต่อให้ให้เราได้เห็นกัน อ่าย้อนนี้ ดูตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ แถบนี้เป็นแถบ Keyframe อ่าเป็น เป็นแถบอ่า Time Bar ตรงนี้นะครับ Time Bar นะ Time Bar ก็คือแถบบอกเวลาการเล่น แต่ละ คลิปแต่ละโปรเจกต์ของเรานะครับ มีระยะอ่าเวลาเป็นช่วงเวลาบอกนะครับบอก นะ ด้านนี้ก็บอกเวลาเล่นเช่นเดียวกันนะครับ เราจะนำวิดีโอหรือ footage ของเรามาใช้งานได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ เราจะต้องเรียกนะครับต้องเรียกเอา video track มาวางก่อนนะครับด้วยวิธีการง่ายๆคลิกขวาในแถบนี้นะครับคลิกขวาเข้าไป นะแล้ว insert video track มานะครับครูจะ insert มาไว้สักสอง นะครับ ตามบริบทและความจำเป็นของงานนะครับของงานของเรานะครับ ให้เราจินตนาการว่าเฮ้ยเวลาเราดูวิดีโอจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเสียงซาวประกอบนะครับเสียงซาวดนตรีประกอบบ้างนะครับมีเสียงบรรยายบ้างนั่นก็หมายถึงว่ามันจะมี track อีก track หนึ่งเข้ามาก็คือ track audio นะครับคือ track นี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถ ที่จะ insert มาไว้ได้เลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับโดยสรุปแล้วในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ ในเจ้าตัว Sony Vegas สามารถที่จะแทรก นะหรือ insert video track ได้ไม่จำกัดนะครับตามความจำเป็นของงานเช่นเดียวกันกับ audio track ตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันตรงนี้คือแถบ keyframe นะครับนี่ตรงนี้สามารถคลิกเพื่อเลื่อนได้คลิกอย่างนี้เพื่อเลื่อนได้นะครับ แต่ถ้าเลื่อนแบบนี้อาจจะทำให้ใช้เวลานาน นะครับต้องใช้เวลาใช้วิธีคลิกนะครับ โอเค นะครับไปดูตัวอย่างนะครับ จากอันแรกเลยครูจะใช้วิธีการพิมพ์ข้อความนะครับการพิมพ์ข้อความใน ใน Sony Vegas นะครับนักเรียนจะต้องมาที่ Media Generate นะครับ Media Generate นะเป็นการทบทวนไปด้วยนะครับแล้วให้เราไปที่ Title Text ในแถบนี้นะครับปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ Media Generate ปั๊บให้เรามาเลือกคลิก All ได้เลย นี่แล้วเลือก Media เอ้ยเลือก Title Text นะครับ ที่ห้องคอมเรามันจะไม่มี ตัวอย่างหรือ plug-in ข้อความให้แบบนี้มันมีแต่ Simple Text ให้เรานะครับหรือค่า default ให้เราเพราะฉะนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องนำนำแบบค่า default ที่เขาตั้งไว้ให้นี่แหละนะครับมาใช้งานก่อนโดยมา ตกแต่งแล้วใส่เอฟเฟกต์เองนะครับอ่ะวิธีใช้งานก็คือแค่เรายกคลิกค้างไว้นะครับคลิกปุ่มซ้ายค้างไว้แล้วก็ยกยกลงมาวางเลย นะครับยกลงมาวางปั๊บ อย่างนี้แล้วรอสักพักหนึ่งมันจะมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าจอสำหรับ ให้เราพิมพ์ข้อความนะครับสำหรับให้เราพิมพ์ข้อความเข้าไป นะ โอเคครูก็จะ ขอพิมพ์คำว่ายิน พิมพ์คำว่ายิน ดี ต้อนรับ ครับยินดีต้อนรับแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อน ถ้าเป็นคำ ถ้าเป็นคำเขียนแค่นี้นะครับพิมพ์แค่นี้อาจจะไม่โดนใจหลายๆคนนะครับอาจจะถามครูว่าครูผมอยากเปลี่ยนฟอนต์ได้ไหม ก็ไม่มีปัญหาครับนะครับวิธีการเปลี่ยนก็แค่นี้นะครับระบายทึบไว้แล้วฟอนต์มันจะอยู่นี่เลย นะฟอนต์หรือแบบตัวอักษรจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ ในโปรแกรมนี้เส้นขอบมันจะมันจะใช้คำว่า outline นะครับนี่ outline ในส่วนนี้นะ นี่ตรงนี้ outline ปึ๊บคลิกลงมา เลื่อนสกอร์หน่อย เดี๋ยวนี้ค่า outline เป็นศูนย์สีที่เขาให้อัตโนมัติจะเป็นสีขาวดูสิถ้าครูเปลี่ยนนะครับอ่ะ ครูจะเลื่อนสไลด์ปื๊ด เราจะเห็นว่ามันจะมีขอบเส้นขอบขึ้นมาแล้วนะครับนี่มีเส้นขอบขึ้นมาแล้วอ่า อ่าอยากได้เงาคราวนี้ได้เส้นขอบปุ๊บบางคนว่าอยากได้เงาด้วย นี่ก็จะฟุ้งๆนะครับเราสามารถจัดการมันได้อ้าวโอเค คราวนี้เรียบร้อย นะครับเรียบร้อย เราก็ กดกากบาทนี้ออกไปได้เลยนะครับบางคนถามหากูแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ มันมีตกลงหรือเย็ดหรือยกเลิกตรงไหนไม่มีครับตัวนี้ไม่มีนะ สามารถจัดการพอตั้งค่าเสร็จก็สามารถที่จะกดกากบาทออกได้เลยนะครับกากบาท มาดูต่อครับ วิธีการเล่นดูนะครับให้สังเกต keyframe ตรงนี้นี่ที่ครูคลิกอยู่นะครับ keyframe นะ นี่นะครับตัว keyframe ตรงนี้นี่นะ ถ้า keyframe อยู่ข้างนอก วิดีโอเรามันจะมองไม่เห็นตัวอย่างหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนำ keyframe มาวางบริเวณ ข้อความหรือวิดีโอของเรานะครับวิธีเล่นก็กด spacebar อยู่ที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะครับคลิกลงไปนะครับหนึ่งครั้งปุ๊บก็กดเล่นอย่างนี้นะครับ แป้นยาวๆอยู่บนแป้นพิมพ์เรียกว่าแป้น spacebar นะครับกดเพื่อเล่นหรือหยุดได้ อย่างนี้นะครับอ่าโอเค ในในขณะนี้นี่ เราเล่นดูนี่มันจะยังไม่เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรให้มันเลยนะเรายังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เพราะฉะนั้นเราจะมาใส่เอฟเฟกต์เพื่อให้เห็นความแตกต่างกันนะครับแตกต่างดูซิ ไปต่อด้วยการใส่เอฟเฟกต์อื่นๆที่นอกเหนือจาก Fade in Fade out ดูนะครับ Fade in Fade out ดู อ่า แบบแรกเลยนะครับแบบแรกเลยก็คือแบบที่อยู่นี่พวกนี้พวกที่มันมีตัวอย่างให้เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเอฟเฟกต์ที่เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้เองนะครับโดยให้เราไปคลิก ในแถบวิดีโอที่เราต้องการหรือข้อความที่เราต้องการให้ให้มันเกิด เอฟเฟกต์หรือแอนิเมชันนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะแก้ไข generator เนี่ยนะครับปึ๊บ อ่ามาอีกแล้วนะครับหน้านี้มาอีกแล้ว ใกล้ๆจอนิดนึงจะได้เห็น ในส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าเราเอามาวางเราก็สามารถวางได้เหมือนข้อความเนี่ยแต่จะต้องไป ไปที่ โฟลเดอร์เก็บวิดีโอของเรานะครับเอาวิธีเล่นลองเล่นดูก่อน อ่าก็จะประมาณนี้นะครับกดเล่นเหมือนเดิม นะครับ อ่า คราวนี้ นักเรียน สงสัยนะครับหลายห้องสงสัยว่า คุณครูผมได้วิดีโอมาแล้วผมไม่อยากเอาเสียง ครับไม่อยากใช้เสียงนี้ นะครับอยากใช้ sound ประกอบอื่นได้ไหม ได้เลยครับคุณสมบัติโปรแกรมมันมีให้อยู่แล้วนะครับเช่นอันแรกเลยนะครับแบบง่ายๆเราไม่ต้องการเสียงนี้เราสามารถ นี่เลย เอาเมาส์มาชี้แถบนี้เลยครับแล้วก็ดึงลงมานะครับ อ่าดูซิคราวนี้เล่นเล่นใหม่ ชึบ เสียงไม่มีแล้วนะครับเสียงไม่มีแล้ว นะเสียงไม่มีแล้วแสดงว่าเสียงหายไปแล้วนะครับอันนี้คือวิธีแรกแบบ บ้านๆเลยแบบง่ายๆนะครับดึงลงมาเอาถ้าอยากเอามันเอาขึ้นไปให้มีเสียงหน่อยก็เอาเอาแค่นี้ ให้มี เป็นที่เพิ่มลดเสียงได้ด้วย อย่างนี้นะครับปิดไว้เลยนะครับมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้ต้องใช้ คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ช่วยนะครับเราจะแยกแท็ก วิดีโอที่มีภาพนะครับและแท็ก audio ส่วนนี้ออกจากกัน นะครับเพื่อที่จะลบแท็กใดแท็กหนึ่งออกที่ไม่ต้องการนะครับเช่น กูจะ ลบแท็กเสียงนี้ออกเราก็ต้องไปแยกก่อนถ้าลบเลยนะครับถ้ากดไว้แล้วลบเลยมันจะไปหมดนะครับมันจะไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องแยก แยกให้มันเป็นอิสระจากกันก่อนนะครับโดยกดปุ่ม U นะครับบนแป้นพิมพ์ให้เรากดตัว U ปึ๊บ ไปแล้วนะครับแยกสามารถแยกออกจากกันได้แล้วเราสามารถลบได้เลยนี่ ครับ เรียบร้อยอ่ะสมมติว่า วิดีโอนี้เรามีเวลาใช้เวลาไปทำหนังสั้นไปประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายคราวนี้ ขั้นตอนสุดท้ายของการสร้างวิดีโอตัดต่อเรียบร้อยก็คือการ render ไฟล์นะครับ ถ้าคลิปวิดีโอหรือโปรเจกต์งานไหนของเรามันยาวๆนี่มันก็จะใช้เวลาในการ render นานหน่อย นะครับ render นานหน่อยก็ สมกับ เนื้องานนั่นแหละนั่นก็เหมาะสมกับเนื้องานที่เราทำไป อ่ะ โอเคครับ ก็ยังอยู่ที่เจ็ดคนเมื่อสักครู่นะครับ เราก็อยู่ที่การ render ไฟล์ นะการ render ไฟล์วิดีโอพร้อมที่จะนำไปเผยแพร่สู่ สาธารณะ สื่อสาธารณะต่างๆนะครับมาคราวนี้เดี๋ยวมาเช็คชื่อรอแล้วกันนะครับเช็คชื่อรอแล้วกัน